Hunt Boar เราจะต้องไปฆ่าหมูป่า จุดที่มีหมูป่าชัวร์ๆก็คือที่คอกหมูป่าที่อยู่ทางด้านล่างของเมือง Colossal Crops ตอนที่ลงมาล่ามันใช่ไหมคะ ก็อย่าเพิ่งลงไปที่คอกโดยตรงนะคะ ให้มาหาอาวุธก่อน มาที่บ้านหลังนี้ก็ได้ค่ะ ที่นี่เนี่ยถ้าเกิดไม่มีกล่องทองใช่ไหมคะ มันก็จะยังมีอาวุธให้เราอย่างน้อยๆหนึ่งอัน หรือถ้าโชคดีมีกล่องทองเราก็เก็บมายิงหมูป่าได้เลย ในคอกเนี่ยก็จะมีประมาณ สามสี่ ตัวนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำ quest เสร็จแล้วจะเหลือหมูไว้ให้คนอื่นก็ได้ หรือว่าจะฆ่าให้หมดก็แล้วแต่นะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วย support ทรายผ่านการซื้อสินค้าในร้านค้า ก็ไปที่ Item Shop กดที่ Support a Creator ทางด้านขวาล่าง มาหน้านี้แล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทรายนะคะ แล้วก็กด Accept จากนั้นเพื่อนๆก็สามารถซื้อของได้ตามปกติเลยค่ะ สามารถใช้ได้ทางการซื้อ Skin Pickaxe Glider แพ็คต่างๆ หรือแม้กระทั่งการเปิดลามะใน Save the World และถ้าเกิดว่าใครอยากจะ donate ผ่านช่องทาง True Money Wallet ก็สามารถทำได้โดยการ donate ไปยังเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนนี้เลยค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องนี้เพื่อที่เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆนะคะ